แล้วมานะสำหรับ main Hullabaloo ก็ต้องบอกเลยครับว่าโดน nerf อีกแล้วนะ หลังจากที่คลิปล่าสุดเนี่ยครับที่นายเจมส์ทำไปก็โดน nerf ใช่ไหมไอคลิปนั้นน่ะก็โดน nerf แล้วคลิปนี้ก็ nerf อีกนะ <laughs> คนละคลิปนะถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูคลิปนู้นได้ครับอ่ะข้อแรกนะทุกคนจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ครับจากปกตินะครับ Hullabaloo จะเคลื่อนที่อยู่ประมาณ ห้าจุดสามสี่ ใช่ไหมก็คือเคลื่อนที่ไวมากนะก็จะเหลือ ห้าจุดสองหก ครับก็จะลดไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะทุกคนถามว่าลดเยอะไหมเอาจริงๆก็มันก็ยังเคลื่อนที่ไวอยู่นะแต่มันก็เห็นผลแหละว่ามันเคลื่อนที่ช้าลง ก็เทียบกันให้เห็นชัดเจนเลยทุกคนเห็นไหมอ่ะข้างบนสุดครับแล้วส่วนข้อสองเนี่ยครับการทำลายแผงไม้ก็ถูก nerf นะแต่ว่าในเจมอัปเดตไปในคลิปที่แล้วนะอย่างที่บอกมันโดน nerf รอบนี้รอบที่สองไม่ใช่รอบแรก แล้วก็อย่างที่สามครับข้างล่างสุดเห็นไหมทุกคนจะมีการขยายเวลาการฟื้นตัวครับเวลาที่โจมตีไม่โดนนะทุกคนเอาง่ายๆนะครับเวลาที่เราตีไปแล้วไม่โดนเนี่ยมันจะชะงักนานขึ้นนั่นแหละเห็นไหมเนี่ยเทียบให้เห็นจะชัดเลยนะถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวจะ slow motion ให้ดูครับอ่ะนี่นะทุกคน slow motion สุดๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไอ้ฝั่งก่อนหน้านี้ครับ before เนี่ยมันออกตัวไวกว่านะฝั่ง after เนี่ยครับมันจะชะงักหนืดนานกว่าทุกคนเอาจริงๆหลายคนอาจจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญนะแต่ผมบอกเลยทุกคนว่าสำคัญครับกับตัวที่ตีไม่เช็ดเลือดมันจะคล้ายๆกับโอเปร่าถ้าโอเปร่าโดน nerf ข้อนี้ก็ก็หนักอะ่ะทุกคนลองดูช็อตนี้ดีๆนะเห็นไหมอ่ะเทียบกันให้เห็นชัดๆแล้วอันนี้ขนาดไม่ต้องเปรียบเทียบให้เห็นเป๊ะๆยังเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันช้าลงจริงครับแล้วข้อถัดไปก็คือการ nerf skill นี้นั่นเองนะ skill เหาะกลางเวหาครับจากปกติเนี่ยครับ cooldown แรกๆเลยนะมันจะอยู่ประมาณสิบสี่วิทุกคนและก็ถูก nerf นะครับถูก nerf ปรับมาเป็นสิบหกวิอ่าอย่างที่เราคาดการณ์กันไปแต่ผมก็เดาออกแล้วแหละว่าเออสิบหกวิมันคงจะไม่พอหรอกสุดท้ายมันก็โดน nerf นะจากสิบหกก็กลายเป็นสิบเก้านั่นเองนะเออไม่แปลกเพราะมันมีสามชาร์จไงทุกคนสามชาร์จมันก็ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะเวลาไปไล่เซอร์แต่โดยรวมอ่ะโดน nerf แล้ว nerf อีกเนี่ยครับจากจะเป็นตัวที่เก่งกาจพูดตามตรงนะแบบสวนสนุกเนี่ยครับไอช็อตสไลเดอร์วันที่ลง rank ได้วันแรกนะผมเอาหมอไปทุกคนแล้ว hunter ไปเจอ hunter Hullabaloo ด้วยบอกเลยว่าโดนในเจมีคลิปอัดคลิปมาให้ดูด้วยต้องบอกนะว่า hunter ที่เจอไม่ได้เล่นไม่เขาเล่นเขาเล่นดีอะเอาง่ายๆอะเวลาไปเจอเขาเล่นตัวอื่นนะแต่ว่ามันเป็นจุดจำยอมแต่ถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมมันเอาจริงๆเขาสลับสีมาแล้วก็น่าจะพอแก้ได้นะก็อย่างที่พูดไปแล้ว Hullabaloo สามารถลง rank ได้นะทุกคนนี่แหละปรับอย่างที่เห็นครับแล้วก็อย่างถัดไปครับการขึ้นรถรางแบบสนุกเนี่ยครับมันจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ช้าเวลาขึ้นรถรางเสร็จนะเวลาออกตัวเสร็จเนี่ยแหละเห็นไหมตอนออกตัวมาเนี่ยครับมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ช้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาห้าวินั่นเองนะเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดไปหรือยังนะทุกคนแต่ว่าเผื่อใครไม่รู้นะครับอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนจะจะขึ้นกี่สถานีจะขึ้นหนึ่งสถานีหรือขึ้นจากสถานีหนึ่งไปสถานีสี่หรือจากสถานีสี่มาสถานีหนึ่งมันช้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าวิเท่ากันนะมันไม่ได้ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะ เนี่ย เห็นไหม อ่ะรอดูรอดูเผื่อบางคนสงสัยไง ตอบเคลียร์ๆไปเลย แล้วจริงๆเนี่ยครับมันมีการปรับโหมดใหม่ด้วยนะไอโหมดการ์ดนั่นแหละแล้วเรื่องอื่นเนี่ยครับก็จะมีการปรับโหมด Final Blow Out นั่นเองนะทุกคนถามว่าปรับอะไรบ้างก็ปรับพวกการ์ดความสามารถนั่นแหละแล้ว map โรงงานเนี่ยครับกับ map โบสถ์เนี่ยก็เข้าโหมดนี้ด้วยนะทุกคนเห็นไหม map โรงงาน map โบสถ์ map โรงพยาบาล map Lakeside ก็คือ map เรือ map Moonlit River Park อ่ะเห็นไหม Rio Memory Sleeping Chinatown ก็แทบจะเข้าหมดเลยนะไอโหมดใหม่เนี่ย แล้วก็จะมีการ์ดใหม่ฝั่งเซอร์ด้วยนะทุกคนก็คือหลังจากที่ใช้การ์ดนี้แล้วเนี่ยครับจะสลับตำแหน่งกับเพื่อนแถมอะไรแถมได้ไอเทมอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะทุกคน อ่ะแล้วก็จะมีการปรับการ์ดครับอย่างการ์ดนี้ก็ถูกปรับด้วยนะ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการ nerf นั่นเองทุกคน แล้วการ์ดนี้ก็จะถูกปรับด้วยครับเดี๋ยวนายเจมส์ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยครับผมเพิ่งมาเล่นโหมดนี้ตอนมันปรับแล้วนะทุกคนอันนี้ถูก nerf ครับจากทำให้เซอร์เนี่ยครับปั่นช้า เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนก่อกวนเนี่ยครับจากทำให้เซอร์ปั่นช้า หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอันนี้ก็เหมือนกันครับจากเช็ดเลือดไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทุกคนอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่อันนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็เหมือนจะปรับลดนะจาก สิบสอง ใช่ไหมจาก สิบสอง เป็นเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครเคยเล่นโหมดนี้มาก่อนเนี่ยเม้นบอกได้นะทุกคนและอย่างถัดไปแล้วเป็นการบล็อกรถรางแบบสวนสนุกนั่นเองนะจากปกตินะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วิก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วิก็คือบล็อกไม่ให้สามารถ ขี่รถรางได้นั่นแหละ แล้วก็ปรับการ์ดนี้ครับให้ cooldown เหลือ แปดสิบ วินั่นเองนะทุกคนก็ตามนี้แหละ นายเจมส์ก็พยายามไปหาข้อมูลมาให้แล้ว แล้วก็เรื่องถัดไปนะทุกคนโหมดเนื้อเรื่องอลิสอ่ะเข้ามาแล้วนะโหมดเนื้อเรื่องของนักข่าวแล้วก็ออเฟียสนั่นแหละ เข้ามาแล้วครับ Hullabaloo ยังเล่นไม่จบเลยพูดตรงๆอันใหม่มาละ แล้วก็เรื่องถัดไปแล้วจะเป็นคำถาม Q&A นั่นเองนะทุกคนผมอาจจะไม่ได้เอามาทั้งหมดนะจะเป็นการปรับเอามาแค่ปรับสมดุลครับข้อแรกแล้วมีคนถามว่าเมื่อไหร่จะปรับแจ็คนะทีมงานทีมงานก็บอกแล้วว่าเดี๋ยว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 จะปรับแน่นอนเพราะว่า cooldown ของแจ็คเนี่ยครับ cooldown หมอกเนี่ยมันยี่สิบวิมันนานไป เดี๋ยวเขาจะปรับมาแต่ว่าไม่บอกแล้วกันว่าปรับอะไร ถ้าให้เดาเนี่ยครับก็ปรับลด cooldown เนี่ยน่าจะมาแน่ๆนะเพราะ cooldown มันนานจริงทุกคนไอ้แจ็คอะ ยิ่งเจออัศวินนี่คือแบบยืนยืนทำอะไรไม่ได้อะเออ ดึงสองเฟสแบบสบายๆแล้วคำถามที่สองแล้วก็ถามทีมงานว่าทีมงานไอ้บอลของไมค์มอร์ตันเนี่ย hunter นะ เวลาที่โดนเนี่ยเวลาที่เราโดนบอลแล้วอ่ะเราต้องหันไปมองไอ้แถบข้างบนเนี่ยมันไม่สะดวกสามารถปรับให้มันแสดงบอลเนี่ยบนหัวเซอร์ได้ไหมแบบสมมติว่าเราโดนบอลแล้วใช่ไหมให้มันขึ้นบนหัวเลยว่าโดนบอลสีอะไรไปแล้ว ทีมงานก็บอกแล้วว่าลองเคยทำไปแล้วเออเราลองเคยไปทำไปแล้ว ไม่ work เดี๋ยวคิดวิธีถัดไปแล้วกัน รอดูว่าจะเป็นอะไร แล้วคำถามถัดไปแล้วเขาถามทีมงานว่าทีมงานจะมีการปรับไหมมอตันไหม เพราะตอนนี้มันเก่งเกิน ทีมงานก็บอกแล้วว่าจะปรับก่อนลง rank ได้แน่นอน ซึ่งก็จริงนะทุกคนเห็นไหมไอ้ก่อนหน้านี้ที่เราอัปเดตไปก็ nerf ไหมจริงๆนะ แล้วมีคนไปถามทีมงานครับว่าทีมงาน Mechanic เนี่ยรู้สึกว่ามันเก่งจังเลย ใน rank สูงๆเนี่ยจะปรับไหม main Mechanic หลังจากได้ยินคำถามนี้ น่าจะกำหมัดอยู่ ทีมงานก็ตอบแล้วว่าในขณะนี้ Mechanic มีสถิติดูสูงจริงๆนะ ก็พิจารณาว่าจะปรับในอนาคตแหละ ก็คิดว่าน่าจะ nerf แล้วเพราะว่าเขาบอกว่ามันเก่งอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าจะปรับก็มีแต่น่าจะปรับให้มันอ่ามันแย่ลงอะแต่เอาตรงๆไหมทุกคน Mechanic ที่นายเจมไปลง rank Sur นะ ไม่ค่อยเจอเลยอะ เออน้อยมากอะ แล้วอันนี้เรื่องสำคัญนะทุกคน มีคนไปถามทีมงานแล้วว่าสามารถเพิ่มจำนวนการแบนใน rank ได้ไหม ทีมงานก็ตอบไปแล้วว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยครับจะมีการปรับการแบนใน rank นะทุกคน ระดับที่ สาม กับระดับที่สี่เนี่ยครับจะมีการแบนสองตัวนะ แบน hunter สอง แบน Sur สองครับระดับที่ ห้า กับ หก จะแบนได้ สาม ตัวนะ ก็คือแบน Sur สาม ตัว อันนี้ hunter จะได้เปรียบหน่อย แล้วก็แบน hunter สองตัวครับแต่ระดับที่ เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยแหละทุกคน ระดับที่เจ็ดเนี่ยครับก็คืออัศวินนั่นเองนะ อัศวินเนี่ยครับจะสามารถแบน hunter ได้ สาม ตัวครับ hunter ก็จะแบน Sur ได้ สาม ตัวเช่นกันนะ แต่ถามว่าใครคุ้มกว่ากัน ผมให้เดาแล้วกัน นายเจมให้เดา Sur ไม่ต้องสืบ <laughs> ลองคิดดูเอาว่าบางคนเนี่ยครับเขาถนัดเล่น hunter บางทีนะ ถนัดแค่ตัวเดียวอะหรือไม่มากสุดก็ โอเคแหละ เล่นจริงๆจังก็อาจจะประมาณ สาม ตัวอะ สามตัวก็แต่ถ้าโดนแบนสามตัวรวดนี่คือจบเลยนะ ชีวิตอะ <laughs> จบชีวิตเลยนะ คือต้องไปฝึกเล่น สี่ห้า ตัวเนี่ย ผมว่าถ้าจะฝึกจริงๆจังเนี่ย มันต้องใช้เวลาเยอะนะทุกคน มันต้องใช้เวลาเยอะ มันต้องจ่ายเวลาเยอะ เอาง่ายๆอะถ้าใครแบบทำงานอยู่อย่างเงี้ย แล้วมีเวลาว่างแค่วันละสองชั่วโมงมาลงแรงอย่างเดียวอะ ผมบอกเลยครับว่าชีวิตลำบาก ชีวิตคุณลำบากแน่นอน <laughs> เอาจริงๆ เพราะถ้าจะเล่นสามตัวให้มันช่ำจริงๆอะ แล้วแบบไปไต่ขึ้นแรง อ่า เอ่อ ไฮด้า ยิ่งหลายๆดาวขึ้นไปนะ แล้วต้องมาเจอแบนสามตัวเนี่ยครับ โอ้โห ลำบาก <laughs> ลำบากแน่นอน ยกเว้นจะเล่นตัวนอก meta ไปเลยนะแบบ แต่ถ้าตัวนอก meta ไปลงตีสามก็โดนแบนรัวๆนะ อ่า ก็รู้เลยอะ ในฐานะที่ผมเล่นทั้งฮันทั้งเซอร์นะ นี่แฟร์ๆเลยนะ ผมแนะนำว่าถ้าจะให้แบนเนี่ยครับ แบนเซอร์สี่ดีกว่า แบนเซอร์สี่ แบนฮันสามดีกว่า เพราะขนาดในแข่งเนี่ยแบนเซอร์เป็นสิบมันก็ยังมีตัวมาแทนได้เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้แบนเซอร์แค่สี่ตัว มันไม่ได้กระทบอะไรขนาดนั้นหรอก อันจริงๆ แต่สี่ตัวเนี่ยครับ อาจจะแบนเป็นตัวจุกสามนะ แล้วก็แบนเป็นตัวช่วยเนี่ยได้ไม่เกินแบบ ไม่ใช่แบนตัวช่วยสี่ตัวไปเลยอย่างเงี้ย แบน ถ้าจะแบนตัวช่วยเนี่ยครับ แบนได้แค่สามอ่ะ เหลืออีกตัวนึงไว้ให้เซอร์เขาเล่นบ้าง อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ อืมนั่นแหละ อีกตัวหนึ่งก็ไปแบนตัวอื่น เป็นแบนตัวจุก แต่ถ้าแบนตัวจุกอย่างเดียว ก็แบนได้สี่ตัวไปเลย ประมาณนี้ผมว่าน่าจะดีกว่านะทีมงาน ไม่งั้นเนี่ยครับ มัน มันดูไม่แฟร์ไงไม่รู้พูดตรงๆนะ แต่สิ่งที่แฟร์และแน่นอนเนี่ยครับ คืออะไรทุกคน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้วเรื่องอื่นครับก็จะมีรูป wallpaper นะ ทุกคนสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปตัดเป็นรูป wallpaper ได้นะทุกคน อาจจะถามว่าถ้าแคปในนี้อาจจะไม่ชัดมากหรอกนะ เดี๋ยวในเจมไปปรับภาพให้แล้วกันนะเป็น โฟร์ เค เลย จะได้แบบชัดๆนี่เลยอะ ชัดไหม น่าจะชัดอยู่แหละ แล้วรูปอื่นแล้วก็จะเป็นรูปต่างๆที่ทีมงานได้โพสต์ออกมานั่นแหละทุกคนนะบางรูปเนี่ยครับเห็นแล้วมันอาจจะไม่ได้สำคัญนะ แต่พอแบบย้อนกลับมาเนื้อเรื่องบางอย่างเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเฉยเลยทุกคน อันนี้จะเป็นวันเกิดโพลันครับ เอ้ยวันครบรอบโพลัน แล้วก็วันครบรอบของลุงนั่นเองทุกคน ลุงที่โดนอัศวินคุกเข่าดึง ดึงได้ทะลุกงไอ้ยาแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องโนนี่แบร์ น้องบัตรไอรอนเพิ่งต่อสมาชิกด้วยนะ แล้วก็น้องชิคเก้นรันครับ แล้วก็น้องฮูฮูหนึ่ง เอฟ ซี แล้วก็น้องตอนอนั่นเองนะแล้วก็จะมีน้องบีมด้วยครับ นี่น้องบีมนี่ก็เป็นคนที่มาให้ข้อมูลในเจมประจำนะ แล้วก็สมาชิกใหม่ก็จะมีน้องวีสันเขียวอุ้ยครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ว่า Google มันอ่านอย่างนี้